นะครับ นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะที่สัมภาษณ์กับทางป้าหมายนะฮะเกี่ยวกับสินค้าที่ ดับเบิ้ล ดี นะฮะที่กำลังมาแรงในปีนี้นะครับเพราะว่าอะไรราคาถูกครับ
ค่ะ อืม
นะฮะก็จะถามป้าหมายว่า ได้เอาไปใช้แล้ว ถูกไหมฮะป้าหมายฮะ
ค่ะถูกแล้วค่ะ
ครับใช้กับอะไรครับป้าหมายแล้วก็ประทับใจอะไรบ้างครับ
เอาไปใช้ตอนนั้น ไม่รู้หรอก เพื่อนคนหนึ่งเขามาแนะนำ เขาแนะนำให้ไปใช้กับข้าว
ครับผม
กับข้าวโดยเอาไปผสมกับปุ๋ย
ครับ
พอดีที่บ้านก็ใส่ปุ๋ยสามพลังของเรือกลไฟ
ครับผมครับ
ก็เลยถามเขาว่าเอาไปผสมได้ไหมเขาบอกว่าเอาไปผสมได้1 ต่อ 1ใช่ไหมคะก็ใส่1
ใช่ฮะ
ต่อ 1ผสมเสร็จแล้วก็ให้ลูกหว่าน
ครับ
พอหว่านปุ๊บแถวนั้นงามกว่าเพื่อนเลย <laughs> บริเวณนั้น
ครับ
นะ
แล้วเขียวทนไหมฮะ
ทนค่ะ
ตอนนี้เนี่ยได้ไปดูบ้างไหม
โอ้ยดูทุกวันเลยค่ะ
ตอนนี้กี่วันมาแล้วฮะ
<laughs> มันออกลูกแล้วค่ะมัน ตอนนี้ออกลูกแล้วค่ะ
ลาท้องตั้งท้องไปแล้ว
ค่ะต้องท้องแล้วค่ะ
พูดง่ายๆก็คือ
ออกลูกก็มีตั้งท้องก็มี
ครับก็คือใช้ปุ๊บเนี่ยก็คือเขียวทนจนถึงตั้งท้องนะฮะตอนนี้นะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็รากก็ยาวแล้วก็
ครับ
ต้นเขาจะแข็ง
ครับ
รากเขาจะยาว
พูดง่ายๆว่าอุดมสมบูรณ์
ค่ะอุดมสมบูรณ์แล้วก็ต้นเขาจะโตกว่าในละแวกนั้นที่เขาใช้ปุ๋ย15 15อะไรพวกนี้แหละนะ15 15 15ของคนอื่นนะแต่ของเราใช้ปุ๋ยเรือกลไฟสามพลังของเรือกลไฟนี่กับตัวเนี้ย
ครับ ครับ
รู้สึกว่ามันเขียวทนดี
ฮะ
เขียวทนดีมาก
เท่าที่สังเกตดีกว่าใช้เรือกลไฟเฉยๆไหมดีกว่าใช่ไหมฮะ
อ่า ดีกว่าค่ะ
ครับครับ
ดีกว่ามากค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับข้าวนาปีเลยมันต้นใหญ่ค่ะต้นใหญ่มันแข็งแรง
อืม พูดง่ายๆว่าตัวนี้นี่ถึงแม้ว่าจะเห็นเล็กๆอย่างนี้แต่มีประสิทธิภาพสูงใช่ไหมฮะ
ค่ะเล็กพริกขี้หนู ค่ะเล็กพริกขี้หนู
ครับผม
<laughs> แล้วมันก็แนะนำเพื่อนคนหนึ่งในโรงเรียนอีกนั่นแหละคนที่นี่คนที่ใช้หอมเนี่ย
ครับ
เขาก็เอาไปผสมใส่ข้าวของเขาเหมือนกัน ไปผสมไปหว่านในข้าวเขาทำข้าวนาปังเหมือนกัน
ครับ
พอดีเขาไปใช้ปุ๊บเขาว่าเล็กแค่นี้มันจะได้ผลอะไรเขาว่าเขาก็ลองไปผสมดู เสร็จแล้วเขาก็ไปหว่าน
ครับ
หลังจากหว่านเสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้เขาไปดูมันเขียวขึ้นทันตาเห็นเลยก็ว่า
อ๋ออันแต่ว่านี่เขาไม่ได้ใช้เรือกลไฟใช่ไหมฮะ
<laughs> พ่อเขาว่า ใช้อยู่ค่ะใช้อยู่เขาก็มีอยู่ค่ะเขาใช้กับหอมมันยังไม่หมดเขาก็เลยไปผสมกัน
อ๋อใช้อยู่แล้วฮะ อ๋อครับผมครับครับ
ค่ะรู้สึกว่าดีมากแต่ยังไม่เคยลองกับปุ๋ย 15 ยี่ห้ออื่นค่ะ
ยี่ห้ออื่นเนาะ ครับผมไม่เป็นไรฮะก็เดี๋ยวคือ
ค่ะ
ไว้เดี๋ยวทดลองกัน
ค่ะเดี๋ยวค่อยไปทดลองเดี๋ยว
นะครับแล้วก็จะมาสัมภาษณ์ใหม่
ค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะ